ออมสุชา ยิ้มแก้มปริพาทัวร์บ้านหลังอลังการราคา หกสิบ ล้านบาทแต่ละดีเทลละเอียดจัดเต็มสมเป็นบ้านในฝันมาก สำเร็จอีกหนึ่งความฝันแล้วสำหรับนางเอกสาวหน้าเด็กตลอดเวลาอย่าง ออมสุชาที่ล่าสุดได้ซื้อบ้านในฝันราคาสูงลิ่วถึง หกสิบ ล้านบาทยิ่งใหญ่อลังการมากๆงานนี้สาวออมเลยขอเปิดบ้านให้ดูความสวย ความอลังการสักหน่อยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ออมเล่าว่าชอบหมู่บ้านนี้มากเพราะร่มรื่น ตอนมาดูบ้านใช้เวลาตัดสินใจแค่วันเดียวเพราะเหลือหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายเลยตัดสินใจวางมัดจำเลย บ้านหลังนี้พูดได้เต็มปากว่าได้มาจากน้ำพักน้ำแรงการทำงานหนักตลอด สิบห้า ปีในวงการบันเทิงรวมแล้วราคาอยู่ที่ หกสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งทุกดีเทลของบ้านออมใส่ใจและจัดเต็มมาก การออกแบบตกแต่งเป็นแนวอเมริกันคันทรีแบบคอนเทมโพรารี และออมได้พาทัวร์ตั้งแต่สวนหน้าบ้านที่ลงต้นไม้ที่ชอบไว้เยอะมาก เข้าสู่โถงห้องรับแขกสุดหรูหรา เฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นมีทั้งแบบที่ราคาสูงและราคาไม่สูงมาก มีห้องทำงานสำหรับคุณพ่อต่อที่ห้องทานอาหารไฮไลท์ที่ม่านราคาครึ่งล้านและไปต่อที่ห้องครัวที่มีทั้งครัวไทยและครัวฝรั่ง ห้องนอนที่ตกแต่งเรียบหรูดูสบายถูกอกถูกใจ เรียกได้ว่าจากคลิปนี้สาวออมดูแฮปปี้สุดที่ได้พาทัวร์บ้านหลังนี้ของเธอ ของขวัญชิ้นนี้สมความเหน็ดเหนื่อยในการทำงานตลอด สิบห้า ปีจริงๆ